วินัยโยดาตโบแปลว่านำออก เป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสได้แก่ศีล ศีล รักษากายวาจาใจเรียบร้อยดี ไม่มีโทษที่พึงนินทา สมาธิตั้งใจมั่น จะเดินจงกรมก็ตั้งใจมั่นจะเดินภาวนาก็ตั้งใจมั่น ไหว้พระสวดมนต์ก็ตั้งใจมั่น นั่งสมาธิก็ให้มันมั่น พิจารณาธาตุขันธ์น้อมลงสู่ไตรลักษณ์ให้มันมั่น มันมั่นอยู่เสมอ มั่นคงทวารขั้นเหตุ เมื่อมั่นคงทวารขั้นเหตุแล้วผลจะเกิดขึ้นข้างหน้า ฉะนั้นจะว่าศีลเป็นเหตุ สมาธิเป็นผล สมาธิเป็นเหตุความตั้งใจมั่นเป็นผล สมาธิเป็นเหตุปัญญาเป็นผลปัญญาเป็นเหตุวิมุตติความหลุดพ้นของจิตนั้นเป็นผล อันนี้เราจงเจริญให้พร้อมสมถะวิปัสสนาศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวกันนั่นแหละ 80,000 ก็รวมมาอย่างเดียว เจริญอะไรก็แล้วนั่นให้มันมั่นเสมอ สักแต่ว่าทำไม่ได้นะ ปลูกศรัทธาความเชื่อปลาศรัทธาความเลื่อมใสมั่นลงไป คงแน่นอนถ้าไม่แน่นอนผมก็ไปแต่นานแล้ว นักที่นี่มันอ่อนวอนแต่นานแล้วแต่ไม่ไป นั่นแหละ โอวาทวรรค มันแสดงวันนี้30 กบฏเนาะ แสดงโอวาทวรรคอีกจัก3 หรือ 2โอวาทวรรค ข้อที่1ภิกษุ ที่สงฆ์ไม่ได้สมมติไปสอนนางภิกษุณีนะ ไปสอนนางภิกษุณีต้องปกิตินะ ไปสอน สลาดอวดอ้าง นั่นแหละ สิบทที่2ภิกษุ ที่สงฆ์สมมติแล้ว ว่าเป็นผู้ไม่มีอคติธรรมใดๆ เป็นพระอรหันต์นะ พระอาทิตย์ตกแล้วไปสอนนางภิกษุณีต้องปกิตินะ ห้ามไม่เข้าไป นับตั้งแต่พระอาทิตย์ตกแล้วไป ถึงวันใหม่ห้ามเข้าไปในบ้านวัดภิกษุณีนะ ต้องปกิติ เพราะผิดวิสัยเวลาแล้ว สิกขาบทที่3ภิกษุ ไปสอนนางภิกษุณีถึงที่อยู่ต้องปกิตินะ เว้นไว้แต่นางภิกษุณีเป็นใคร แต่ทุกวันไม่มีหรอกเนาะ ก็แสดงให้ฟังก็ดีแม่ขาวนางสีนะ แทนภิกษุณี ให้ระวังไปอยู่สำนักอื่นมี ถ้าอยากไปเยี่ยมแม่ขาวไปดูด่าเขานั่นน่ะ ผิดเวลาไปก็ปรับโทษได้เลยเพราะไปพบค่ำเป็นอย่างไร ค่ำมืดแล้ว ต่างคนก็ต่างมีกิเลสจะกอดกันนะ ภิกษุณีก็หนุ่มแม่ขาวนางสีก็หนุ่มกอดพระเนี่ย เขาว่าหอมเหินสนใจ ไปเรียกอยู่ วัดป่าจังหวัดขอนแก่น วัดป่าดอก โยมแม่คนหนึ่ง70 80แล้วเดินได้ผมออกหมด มาจังหัน เสียงเขาเป่าแคนสแนนโป้ซ้ายขึ้นโอ้ยกูอยากหนุ่มขึ้นแน่ ไม่ออก แต่เป็นหนุ่มสาวนั่น เห็นพระนี่มักอะไรไม่ออกชอบอะไรโอ้ย เห็นพระนี่มัก เสียบสั้นในท่านมักหลายกว่าฆราวาส ถ้าไม่กลัวบาปกอดเอานะ ไกลใกล้ไกลหอมหวนส้นใจ นี่ว่าอย่างนั้นนะ นั่นแหละข้อสำคัญ อันนี้แหละระวังให้ดีฉะนั้นพระองค์เจ้าจะไม่ให้เข้าไป ผิดเวลาไปการแล้ว แต่วัดเราไม่ให้มี ว่าแม่เขานางซีกับประเด็นหนุ่มๆนะ พอมันแข็งมันขามาตาย บางคืนมันแข็งอย่างนั้นหนุ่มนะ มันเผากันคักๆนี่โอ้ย ไม่มีฝนไม่มีแรงดอกผ้าผ่าหาได้กินก็ไปทั้งนั้น อันนี้แหละข้อสำคัญ กามมันเผาแล้วกามะกามโมกามทั้งหลายมันเผาให้เราร้อน แสนทุกข์ยากลำบาก ใครเป็นผู้ทำความเพียรเผากายให้เราร้อนให้หมดไปสิ้นไปได้ เป็นยอดสุขในโลกพระเจ้าว่าเป็นผู้ใกล้แล้วพระนิพพานนั้น อันนี้ข้อสำคัญจงตั้งใจรักษาให้ดี อย่าพึ่งล่วงเกิน ได้เลยเสกบทที่สี่ย้ำเขาอีก นะภิกษุกอตีเตียนภิกษุขอ ที่ไปสอนนางภิกษุณีเห็นแก่ลาบดอกเป็นว่าเนี่ย ได้เลยเห็นเขาได้ดีตอนทนได้ยากรักธรรมะ คิดอิสาบาทเบียดเบียน แน่สงสมมุติแล้ว ว่าเป็นผู้มี ยุติธรรมอันดีไม่มีอคติธรรมประจำใจ สงจึงได้สมมุตินะ แล้วทำไมไปตีเตียนเห็นเขาได้ดี นั่นแหละปากิตีกินหัวเสียด้วย นี่ข้อสำคัญนั่นแหละธรรมวินัย ใจสิกขาน้อยใหญ่ มันก็หลายข้องดเว้น แต่ถึงเราก็ความทรงจำหรือการศึกษาไม่พร้อมได้ยินได้ฟังก็ดีมาก โอวาทวรรคข้อที่ห้าภิกษุรับจีวร แต่มือนางภิกษุณีซึ่งไม่ใช่ญาติต้องปาจิตตีแหละไม่แต่แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกันนั่นไม่เป็นไร นั่นแหละ แต่แลกเปลี่ยนกันพงเจ้าก็ไม่ปรับโทษเพราะการแลกเปลี่ยน นี่ข้อสำคัญ จำไว้ แต่ทุกวันไม่มีนางภิกษุณีเนาะ มีแต่แม่เขานางสีบ้าง หรือฆราวาสญาติโยม นั่นแหละแลกเปลี่ยนกันไม่เป็นไร ข้อที่หกภิกษุ เย็บจีวรตัดจีวรของนางภิกษุณีซึ่งไม่ใช่ญาตินะ ด้วยตนเองก็ดี ด้วยไส้ภิกขุโนตัดเย็บอื่นก็ดี ต้องปากิติแหละ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องโลกวสะ ภิกษุสงฆ์องค์เจ้า อยู่อาวาสวัดเกไปมาทางสี่ทิศก็ดี มาเห็นแล้วที่อาการนั้น ก็คงจะไม่เรียบร้อย เป็นที่อาการของชาวบ้านชาวโลก แล้วตัวเองไปประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น เป็นการที่ผูกสัมพันธมิตร กิเลสยังไม่สิ้น มันก็พลอยที่จะเสียสายไปทางกิเลส นั่นแหละ ยิ้มแย้มแจ่มใสพอใจ ผู้ทำนั่นก็ดี กุลบุตรลูกหลานมาสุดท้ายภายหลัง ไม่รู้ระเบียบแบบแผนธรรมวินัย เขาก็จะประพฤติปฏิบัติตามนะ แล้วก็เป็นเหตุให้เสียหวัง เสียมรรคเสียผลไม่เป็นไป นี่เราจงรู้ ระเบียบขนบธรรมเนียมของธรรมวินัยคำสอนพระเจ้า เป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลส เป็นลวกกั้นป้องกันความชั่วช้าเสียหาย ชั่วร้าย ไม่ให้เกิดมีขึ้น จงรักษาไว้ให้ดี ข้อที่เจ็ดภิกษุ ซักส่วนนางภิกษุณี เดินทางร่วมกันแม่ศิละบ้านหนึ่งต้องไปกิตีเว้นแต่ทางเปลี่ยว ทางเปลี่ยวนั้น คือมันกันดาร ไปด้วยผงสัตว์นานาชนิด เช่นลิง มันเห็นภิกษุณีน่ะ ลูกผู้หญิง มันไม่กลัวนะ หลุมเข้าไปหามเข้าป่าเลยนะ ไปลงแขกเลย ถ้าไม่ให้มันกัด นั่นแหละ ตอนหนึ่ง ถ้าภิกขุโนไปด้วยมันก็กลัว นั่นแหละอาศัยภิกขุโนเป็นเพื่อน ช่วยผ่านพ้นอันตรายไปได้ นอกนั้นก็พวกจนผู้ร้าย ดักซุ่มตามระหว่างทางนั่น เพียงว่า จะปล้นจี้เอาของ มีภิกขุณีไปเขาก็ปล้นจี้ได้ เหลือเอาไปเสพ ข่มขืนได้ ถ้าภิกขุโนไปด้วย เขาก็กลัวอำนาจภิกขุโนนั่น นั่นแหละ ก็ อาศัยซึ่งกันและกันไปได้มันกันดาร นี่ข้อสำคัญ จำไว้ แต่ทุกวันนี้มีแม่ขาวนางเส ไปด้วยแต่มันก็ ไม่เหมือนเสียแล้วขี่แต่รถเนาะ มันก็หมดเรื่องกันไปแล้ว แต่ฟังไว้ได้ยินไว้ก็ดีมาก ข้อหนึ่งแปลว่าอย่างไรข้อห้าม เราจะฟังไว้จำไว้ ข้อที่8ภิกษุ สมณเณร ซักส่วนนางภิกษุณี ลงเรือน้ำเดียวกันขึ้นน้ำก็ดีล่องน้ำก็ดีต้องปากิติแลเป็นไว้แต่ข้ามฟาก ลงพับข้ามไปฝั่งโน้นพับก็หมด ในการที่เกี่ยวพันกันหลายอย่าง นั่นแหละ ถ้าขึ้นน้ำล่องน้ำมันไปหลายวันหลายเวลา หลายชั่วโมง ผู้หญิงนั่ง มันไม่มีทรงใน นั่นแหละนั่งงะไปงะมาป๋าเทวดาน่ะ เหอก็ป๋าเทวดาออก เนี่ย เมื่อเราเห็นเทวดาของเขาเป็นอะไร โอ้ใจก็เป็นบ้าทั้งเลย กำหนัดเกิดขึ้น นั่นแหละ ฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงไม่ให้ทำ มันผิด อันนี้แหละนอกนั้นก็เป็นหลายอย่างพอขึ้นไป แล้ว ถ้าไป2 ต่อ 2ก็ อาจจะแวะเข้าไปหาผู้ไม่ ถ่ายหนักเสียก่อนว่า ไปถ่ายหนักถ่ายเบา ไปแล้วก็ข่มขืนก็มี นั่นแหละพระเจ้าไม่ทำ นี่ข้อสำคัญหรือไม่ฉะนั้นใจก็สมอง หาวิธีการกดจนได้ เป็นโลกภาษาไม่ทำ สมัยทุกวันนี้ก็เอาแม่ชีนางขาว และอุปสมปฏิกาเนี่ย เขาเป็นตัวแทน ไม่ให้ทำ ไม่ประพฤติปฏิบัติ นั่นแหละ บางทีก็นั่งหันหน้ามานี่นะ ภิกษุณี นั่งหันหน้ามาทางอาตมานี่ นั่งดีๆแล้วก็พายเรือ เริ่มนะแต่เรือ เข้าดอนฝันเจอ หงายหลังนะป๋าจะแม่เพ้อเวอร์แล้ว <laughs> นี่ นั่นแหละมันหลายอย่างอุบายนะ มันคนที่ไม่เห็นห่างคน ก็ทำท่า เป็นอย่างไรล่ะ มันลุกไม่ขึ้น ไปสันจะช่วย มันไม่ช่วยอย่างอื่นเสียแล้ว เอาจะพ่อปล่อยเขาเลยนี่ ทำท่ามันหนักอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วจึงว่าเบา มันมีอย่างนี้ ในพระไตรปิฎกฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงไม่ทำ ถ้าไปอย่างนั้นก็มีโยมผู้ชายไปด้วยก็ไม่เป็นไร ที่พูดนี่ ไม่มีผู้ชาย มีแต่ภิกษุณีเนี่ย อุบาสิกาธรรมดา นั่นแหละ เป็นเหตุให้เสียหมดทั้งนั้น ใจนี่มันเคยบริโภคกรรมเป็นอาหารมาทุกภพทุกชาติ มันเอาได้หมดทั้งนั้น เห็นไหมล่ะเมื่อวาน พญาโบกขรพัด ต่อกันก็มาอร่อยอร่อย <laughs> ต่อกันก็หมาอีกแม่ต่อกับปลาดุกอีกนี่ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ผู้หญิงนะเป็นแต่แม่ของเรา ผู้ชายก็เหมือนกัน นะ ปีหนึ่ง จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอกรมละไสจังหวัดกาฬสินธุ์เขาสร้างโบสถ์เสร็จแล้ว เขาประกาศหาคนเป็นหมื่นๆนะ ใครบริสุทธิ์นะ ผู้ชาย ไม่ได้เสพกามกับสัตว์หมาหมูม้า วัวควายไม่ได้แต่สร้าง ถ้าเสพแต่มนุษย์ล้วนๆให้มาตัดลูกนิมิต มีจารย์คนหนึ่งนะยกเบอร์พับ ทั้งยืนด้วยข้าพเจ้าคนหนึ่ง รับรองเรื่องสัตว์ไม่มีเลย ได้ตั้งแต่มนุษย์ล้วนๆนั่นแหละ คนตั้งหมื่นตั้งแสนได้คนเดียวเท่านั้น <laughs> นอกนั้นหมดหีหมูหีหมาก็ล่ำแม่มันทั้งนั้น หีเป็ดหีไก่ก็จ้ำเข้าไปเลย หีม้าหีวัวหีควายเอาทั้งนั้น ม้า มันไม่แตะบ่ ไม่ คล้องก็เสียผูกคอแขนขึ้นง่าไม้ ขามันก้มหัวมาแต่ไม่ขึ้นมานะ ได้แล้วขึ้นน้ำหมดซะแล้วนี่ <laughs> โอ้ย นั่นแหละจะว่าแต่ผู้หญิงไม่ใช่ดอกอย่างเดียวกันหมด นะ ผู้ชายยิ่งไร หีกะลีนั่น โลกกะลีมันกินเปียเยอะ ร้อนมันไฟเผาถึงกันนั่นมันจะเสพได้ มันไล่ก็มามันแองเสียด้วยใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่ ข้อสำคัญ นั่นแหละกามะกามโมกรรมทั้งหลาย พระเจ้าจึงแสดงว่าภิกษุทั้งหลาย พหูทุกโขเป็นทุกข์มากเด้อ พหูปยาสามีความขับแค้นอ่านตันใจมาก นั่นแหละ เหตุหวังเสมอผู้บริโภคกามนั้น จะได้ประสบพบปะเหตุเป็นร้ายอยู่เป็นนิด ใจสมองไปด้วยกามกามะกามโมกามทั้งหลาย เปรียบเหมือนก้อนกระดูก หมาตัวไหนไปกัดแห้งกิน ได้กินแต่น้ำลายตัวเท่านั้นแหละ พหูทุกโขมีทุกข์มากหูปยาสา มีความขัดแค้นอันตันใจมาก นั่นแหละ เห็นไหมนะหมาแห้งกระดูก การเสพกามก็เท่านั้น ผมทดลองแล้ว2 ปีนะ โอ้ ถ้าน้ำมันไม่ออกมันก็ไม่อร่อยอะไรหรอก มันก็ไม่คันมันคายอะไร <laughs> เอาแดกค่อยกับใส่หีนั่น ว่าหีดีซอย ผลจะท้ายเดาจนว่าจะตายแอวมัน <laughs> แอวปวดหมดบักแอวโอ้ยบักบ้าเอ้ย ไอ้กูเดาแล้วสิตายกูปวดไปบ้า บักหำว่าโอ้ยพี่บ้า ไอ้กูเสร็จทุดาเขานะ <laughs> รวยรวยเนาะ มึงสิตายนั่น บักค่อยนั่นก็ มึงก็สิตายแย่ข้อเขาผู้เราผู้เนาผู้เยาน่ะ กูก็เหม็นไหลก็หากออกซะแล้วมันว่า <laughs> โอ้ย นั่นแหละ <laughs> ถ้าน้ำไม่ออกไม่มีรส มีเท่านั้น แล้วน้ำเนื้อ น้ำเส้นน้ำเอ็นทุกอย่างพ่อแม่ปันให้ หีดูดกินหมด มีแต่กากมนุษย์เท่านั้นแหละ รสชาติไม่มีอะไรหรอก มีแต่ทุกข์กับทุกข์ ต่ำต้อยน้อยหน้า ภพชาติต่ำหน้าเสมอ ผู้บริโภคกรรม กามะกามโมกรรมทั้งหลายพระเจ้าเปรียบไว้ เปรียบเป็นคบหญ้า ที่ถูกไฟไหม้บุรุษถืออยู่ ทวนลมมันก็ลุกลามไหม้บุรุษนั้นแทบประดาจะตายภิกษุทั้งหลายเลย อย่าหลงเป็นบ้าหลายกรรม <laughs> พอไปให้พ้นก็ไปเสีย ดีเลิศแท้ กามะกามโมกรรมทั้งหลาย เปรียบเหมือนก้อนเนื้อ สัตว์ตัวเล็กคาบดูน่ะด้วยกัดเห็นมันดำนั่น คอมันขาดเต็มหูขาดดักขาด นั่นแหละก้อนเนี้ยดีที่ก้น ตัวแม่น่ะ นั่นแหละหวงกัดกันสนั่นหวั่นไหวเนี่ยเน้นเก้าเน้นสิบ <laughs> นี่แหละมีแต่ทุกข์กับทุกข์ นั่นแหละ อันนี้ข้อสำคัญกามะกามโมกรรมทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหลุมฐานเพลิงเด้อ ถ้าใครตกลงไปฉะนั้นถูกไฟไหม้ให้ตาย หรือไม่ตายแทบประดาจะตาย กามะกามโมกรรมทั้งหลายเปรียบเหมือนกำมือเข้าเหยียดออกเท่านั้น ไม่มีนี่ดอกกามะกามโมกรรมทั้งหลายเปรียบนอนฝันว่าได้โน่นได้นี่ตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอะไร กามะกามโมกรรมทั้งหลาย เปรียบเป็นต้นไม้ อยู่ระหว่างทางสี่แพร่งทิ้งดอกออกผลรสหวานอร่อย สัตว์และมนุษย์ไปมาทางสี่เทศครึ่งกระเหยากิ่งก้านให้อยากเยอะไปหมด กามทั้งหลายก็สนั้น สมบัติร่างกายได้มาจากพ่อแม่โอ้ยเลี้ยงมาพาใหญ่สวยงามหญิงชาย เมื่อไปแสบกามเขาแล้วน้ำเนื้อหนังไหลออก มันก็ ดูหน้าตาโศกเศร้า ไม่น่าสมทั้งนั้น กายก็เหม็น นั่นแหละ เพราะเป็นของ ปูติกาเปลี่ยนเอาจะเป็นเหตุ กามะกามโมกรรมทั้งหลายเปรียบเหมือนคมดาบ ถ้าใครเป็นรูปคำแต่ต้องบาดปวดร้าวไปทางกาย แทบประดาจะตาย กามะกามโมกรรมทั้งหลายเปรียบเหมือนปลายหอก ถ้าใครถูกทุ่มแทงเขาแล้วปวดร้าวไปทางกายแทบประดาจะตาย กามะกามโมทั้งหลายเปรียบเหมือนศีรษะสาเพชรแมลงป่องตะขาบงู ไม่พินิจไปเหยียบเขามันกัดปวดร้าวไปทางกายแทบประดาจะตาย กามทั้งหลายก็เท่านั้นพหุทุกโขมีทุกมาก พหุปยาสามีความขับแค้นอันตันใจ นะ ครอบงำดวงใจมืด มีแต่มืดกับมืดไม่รู้ดีรู้ชั่วทั้งนั้น นั่นแหละทำชาติภพมันตกต่ำไปเสมอ อันนี้ข้อสำคัญนะ ข้อที่9ภิกษุ สันของเขี้ยวของสันคือหัน ที่นางภิกษุณีบังคับ ให้คือ คฤหัสถ์เขาถวาย ต้องปากิติแล เว้นแต่คฤหัสถ์ญาติโยมเขาเลิกไปก่อนแล้วนั่นไม่เป็นไรเรียกไม่พร้อมแล้ว ใจถวายเท่าไรก็ได้เขาพร้อมจะทำบุญอยู่แล้ว อันนี้ข้อสำคัญให้เรารู้ ที่นี่ก็ ทุกวันนี่แหละ ก็จะมีบางคณะบางเวลา เราจะรู้วิธีการนั่น ก็เรานึกใส่สิกขาบทนี้ นั่นแหละโยมทำอาหารมาถวายพระ อย่างโน้นอย่างนี้ เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนา และเขาไม่ได้เตรียมไว้ก่อนแล้ว มันเป็นเรื่องขอเขาได้บังคับ ให้ศรัทธาตกไปก็มี นั่นแหละความดีของเราเพียงแค่ใดยังไม่ทราบ เว้นแต่เขามีศรัทธาเห็นหน้าไปโอ้นิมนต์พระเจ้า พักที่นี่ก่อนจะได้ทำบุญ นะแล้วจึงไปไม่เป็นไร เขาภาวนาแล้วนะเขามนให้พัก ที่ร่มไม้หน้าบ้านสถานที่ก็ดี นานที่เห็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันนี้ขอเขาได้ เสกบทที่10โอวาทวรรค ภิกษุ นั่งในที่ลับนอนในที่ลับกับนางภิกษุณี2 ต่อ 2นะ ต้องปาจิตตี นั่นแหละ แม้เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ดีพระเจ้าก็ไม่อนุญาต เพราะเสียภาพพจน์ของศาสนา ไม่ดี นี่แหละข้อสำคัญ และเป็นตัวอย่างไม่ดีเป็นผู้นำไม่ดี ผู้และบุตรลูกหลานมาสุดท้ายภายหลัง ไม่รู้ระเบียบขนบธรรมเนียมศาสนา แล้วจะหลวงเอาเป็นตัวอย่าง นั่นแหละจงระวังรักษาให้ดีอย่าเพิ่งล่วงเกิน นี่เป็นโอวาทวรรคเกี่ยวเนื่องกับนางภิกษุณีล้วนๆนั่นทุกท่านจงมั่นใจใฝ่ใจ ตั้งใจรักษาเสมออย่าให้เศร้าหมอง นั่นแหละถ้าเราล่วงเกิน นะ อัจเจรกวัคสิกบทที่สี่มันเข้ากันกับนนเอง ภิกษุนั่งในห้องกุฏิเดียวกันกับผู้หญิง2 ต่อ 2ถ้าไม่มีผู้ชายเป็นเพื่อนต้องไปตีแน่ นั่นแหละ สุรวัคสิวัตเทเสภิกษุแสดงความเพียรภายในพระกิตติกินหัวอีก เรื่องเกินทุกอย่างนั่นนะพระกิตติกินหัว เนนก็ ศีลก็ขาดที่สมอง นั่นแหละทิฏฐิไม่ยอมละ ไม่รักษาเคารพธรรมเนียมอันนี้ไว้ เป็นเครื่องกันความกิเลสทำนั้น เป็นเครื่องย่างกิเลสเป็นเครื่องนำออกเป็นเครื่องล้างบาป ทุกประเภทน้อยใหญ่ ให้หมดไปสิ้นไปได้ และจงตั้งใจรักษา อย่าพึ่งล่วงเกินอย่าพึ่งประมาท จะเสียหวังไม่ดีเราก็มาบวชเป็นสมณะสาลูก สมณะแปลว่าเป็นผู้สงบกาย ไม่ล่องลำทำเพลง สงบวาจา ไม่ล่องลำทำเพลง สงบใจไม่โลภโกรธหลง นั่นแหละ สงบกาย เจริญสมณธรรมเดินจงกรม เดินภาวนาไหวพระสมณนั่งสมาธิ พิจารณาธาตุขันธ์น้อมลงสู่ไตรลักษณ์ สงบใจ มันจึงเป็นสมณะสรุปที่ดี บุญกุศลจึงจะเกิดขึ้นทุกเมื่อ ก็สมชื่อเสียงเรียงนามว่า เรามาบวชเป็นพระเป็นเณรหวังบุญกุศลเท่านั้น แล้วก็มันจึงจะเป็นไป ในคุณงามความดีทั้งหลายนั้น นั่นแหละ แม่ผมเองก็ เขามาบวชแล้ว อุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านก็บอกว่า พระจันทา ไม่ได้ปริยัติอะไรกับเขาเขียนไม่เป็นอ่านไม่ได้ โง่ที่สุด เธอจงเป็นผู้มักน้อยสันโดษสันโดษมักน้อย สิ่งทั้งปวง มักมากตั้งแต่การทำคุณงามความดี ทีนี้ สิ่งที่มันจะชนะผู้หญิงทั้งหลายโลก มีแต่บวช บวชแล้วประพฤติวัดปฏิบัติทุกังคะทุดง ศีลกังคะศีล พุทโธธัมโมสังโฆกังคะ อันนี้ สมถวิปัสสนากังคะกรรมฐานศีลสมาธิปัญญากังคะกรรมฐานมรรคแปดโพชฌงค์เจ็ด กังคะกรรมฐาน ทุตังคะแปลว่าเครื่องน้ำออก นั่นแหละ จะกลั่นกรองกิเลสให้หมดไปได้ จะชนะผู้หญิงทั้งหลายในโลก และชนะผู้ไม่ประพฤติปฏิบัติได้ นั่นแหละชนะคนติดสุขร่ำรวยสวยงามชนะหมดทั้งนั้น ชนะคนมั่งคั่งสมบูรณ์ในโภคสมบัติในหินะสมบัติได้ ชนะ ชนะบุคคลผู้ประกอบด้วยโภคสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขน้อยใหญ่ชนะได้ทั้งนั้น มีแต่การบวชเท่านั้นชนะคนทั้งหลายในโลก เธอจงทำตนให้เป็นคนดีเสมอมักน้อยสันโดษสันโดษน้อย ยินดีกังคะที่ป่าสงัดเสมอ เจริญศีลธรรมอยู่เป็นนิจ กำจัดเสียซึ่งเกลียดให้หมดไปสิ้นไป ชนะตนและชนะคนอื่นอีกนี่ข้อสำคัญท่านสอน ผมก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่เป็นนิจตั้งแต่90มาถึงวันนี้ไม่ลดละคนสุดท้ายก็พออยู่พอกินนะ แต่ธรรมะวินัยบรรยายมาณวันนี้ ก็สมควรแก่กาลเวลานะ